ครับก็พี่หลาพูดถึงเกมภาพรวมของเกมวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็มีหลาย ๆ ช่วงที่เราทำได้ดีนะครับทำได้ดีหมายถึงว่าทำได้แบบตามคอนเซ็ปต์นะครับก็มีหลาย ๆ จังหวะที่เราก็ยังต้องข้อผิดพลาดที่ต้อง
ครับผมแล้วในส่วนของข้อผิดพลาดที่ที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนอย่างจากที่เห็นจากเกมแรกครับมองว่ายังไงบ้าง
อย่างแรกเลยการป้องกันการลูกบอลจากด้านข้างหรือว่าลูก set play ต่างๆในการเล่นของลูกเซนเตอร์แบ็กนะตรงนี้เราต้องแก้ไขเพราะว่าเราเสียประตูจากตรงนี้ด้วย
ครับผมได้เอ่อวันนี้มีคนชื่นชมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการประสานงานของนักเตะเพราะว่าเอ่อมีเอ่อรวมตัวกันไม่กี่วันแล้วก็ลงแข่งวันนี้เลยแล้วทุกคนประทับใจมากมันเกิดจากอะไรแล้วก็ได้กระตุ้นอะไรนักเตะเป็นพิเศษหรือเปล่าครับเพราะว่าวิ่งกันเยอะมากวันนี้
ครับก็อย่างแรกเลยจริงๆแล้วต้องชื่นชมน้องๆด้วยที่ที่มีการสื่อสารเราเราพูดถึงเรื่องการสื่อสารตลอดเพราะว่าเรามารวมตัวกันใหม่ แล้วก็ในทีมคอนเซปต์เดิมที่ทุกคนเรียนรู้แล้วก็กลับไปเขาเรียกว่ากลับไปศึกษานะครับพอกลับมาก็มีการพูดคุยกันต่อ ส่วนถามว่าเรื่องของการกระตุ้นเนี่ยผมก็บอกว่าให้น้องตั้งแค่ตั้งใจเล่นเล่นในคอนเซปต์ของเราได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรแต่พยายามก่อน
ครับผมจังหวะเสียประตูที่สองที่ซาอุฮะอ่าจากภาพช้าเห็นว่าล้ำหน้ารวมถึงหลายๆ การตัดสินที่อาจจะดูแล้วแบบอ่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตรงนี้เราต้องระวังหรือพี่หลามีคอมเมนต์ยังไงตรงนี้บ้าง
จริงๆแล้วเราเราไม่ต้องสนใจเลยครับเพราะว่าการตัดสินของกรรมการเรายังทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องเล่นเกมของเราไป แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซุ่มเสี่ยงแบบนี้อีกครับ
เกมหน้ากับกาตาร์ครับคิดว่าจากฟอร์มนัดเนี้ยเราต้องไปเจอกับกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพมองยังไงบ้างครับ
อย่างแรกต้องขอขออนุญาตไปดูก่อนกำลังจะไปดูคู่นี้นะครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นเราก็อยากรักษามาตรฐานนะครับตรงนี้แล้วค่อยๆเพิ่มมาตรฐานของเราขึ้นไป